สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ เอ้า ไม่ใช่อาจารย์หน่อยตัวนี้ <laughs> พามาดูทีมงานสทนกครับนี่ เก็บสระนะครับ เก็บสระลูกที่ ทีมงานโทรหนึ่งขุดไว้ครับ อาจารย์ชูขุดไว้ โอ้ สวยงามมากเลย ขุดสระสวยมากเลยครับ สุดยอด สุดยอด สุดยอดอีหลี นี่ครับ คนนี้จะเป็นมือสำรองนะครับ ไม่ใช่อาจารย์หน่อยนะครับ เก็บบ่อแล้ว เก็บบ่อลูกนี้เสร็จก็จะมีบ่อลูกบนอีกครับ อีกลูกหนึ่งสำรองครับ ทีมงานจกลึกครับ <laughs> นี่ครับถ้าไม่ขุดทางเข้าลึกๆนี่จะขึ้นไม่ได้นะครับ จะเก็บสระไม่สวย ต้องทำเป็นอุโมงค์ครับ อุโมงค์ลอด จานหน่อยมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ <laughs> ช่องอะไรนะ ช่องอะไรนะ มาเนี่ยนะป๋าต่อช่องป๋าช่องอะไรนะลำยองลำยองลำซิ่งเหรอ <laughs> นี่ครับป๋าใหญ่ครับ มีช่องเป็นของตัวเองครับลำยองลำซิ่ง โอ้ที่ไอ้ทอมเหรอ <laughs> ฮะขายเลยเหรอเท่าไรเท่าไรว่ามาสองคันนี่1 ล้านได้ไหม จารย์หน่อยว่าสองคันนี้เอาไปเลย1 ล้านบาท1 ล้านบาทไทยนะครับ <laughs> โซไฟเตอร์ครับ มาดูความแรงของเขา
โอ้ยเองจะขับแมคโครด้วยขับรถดำด้วยนี่
นี่ครับจานหน่อยโอ้หายหน้าหายตาครับ
น้ำท่วมไหมตอนนั้นอ่ะ
ฮะ
น้ำท่วมไหม
ไม่เหลือครับ <laughs> จานหน่อยเซิร์ช <laughs> ฝีมือครับจานหน่อยไม่ต้องห่วงเรื่องฝีมือครับ บ่นว่าอยากขายแล้วอยากได้คันใหม่แล้วครับจานหน่อย เอาลำยองครับ ลำยองดำซิ่ง ต้นตำรับของบ้านกรวดครับลำยอง
ไหวไหมนี่ไหวไหมนี่
ไหวไหวไหว <laughs> นี่ครับยอดคุณพ่อของ บักต่อซูโม่ครับ ปูทางให้ลูกเรียบร้อย ออกรถดำให้ไปหาทำมาหากินเลยครับ ยอดมากเลยครับ
ไปรถเส้นไหน
ไอ้เซฟไปวิ่งอยู่ประคนชัย ไอ้คันนั้นทำปุกกี้อยู่เสร็จวันนี้แหละ ลงไหนนี่
โอ้โหเลย ข้อขวาข้อขวา
โอ้ยตรงของยายนั่นเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน มาได้เที่ยวเดียว
ไอ้ที่บ้านที่สร้างใหม่ไหม
นั่นแหละเข้าไปใกล้ป่ายาง
78เครื่องอะไร210เมื่อวานไปจองคันหนึ่ง นี่แหละ เครื่อง JO8C 96แพงจน
หมดพลังแล้ว
<laughs> จองให้เด็กน้อยในบ้าน
เอาคันนี้ดีกว่า
ไม่มีงวด
ธรรมชาติ
<laughs> จองให้เด็กน้อยในบ้าน <laughs> จะว่าจองให้เพื่อนในบ้านก็ไม่ว่านะครับเด็กน้อยในบ้าน โอ้โหแรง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  แรงจัดประหยัดจริง แต่ก่อนนี่เป็นเครื่อง115นี่โอ้โหลำบากครับ ไปไหนมาไหนนี่ลำบากมากเลย โอ้มาใหม่ครับคันนี้ ของป๋าเล็กครับ รอครับคันนี้รอ กล้าครับไม่แน่ใจว่าอู่ไหนครับนี่ โอ้สวยครับ78 หมื่นครับคันนี้ไม่แพงนะครับ น่าจะคัสซีไทยหรือเปล่า โอ้หล่อมาก รอเราเอาการครับ ส่วนอาจารย์หน่อยก็เรื่อยๆครับสไตล์ของอาจารย์หน่อย เรื่องขุดฝังตัวนี่ยกให้อาจารย์หน่อยนะครับ จกลึกทีมงานจกลึก <laughs> เสียงเครื่องนี่นิ่มมากนะครับ ช่วงนี้นี่ฮิตมากเลยครับฮีโน่นะครับ อู่ไหนก็เอาแต่ฮีโน่มาขายนะครับ เมื่อวานนี้ไปดูนี่ร็อกกี้เกือบไม่มีเลยนะครับ โอ้ย ลั่นลั่น น่าจะซื้อมาตั้งแต่รถราคายังไม่แพงนะครับ แต่ช่วงนี้นี่แพงมาก ยอมรับว่าแพงมากครับ หน้ายักษ์คันนี้ก็เอามาไม่แพงนะครับแต่เป็นคัสซีไทยนะ เดี๋ยวนี้นี่เก่งขึ้นเยอะเลยครับ น้องเน็ตน้องเน็ต ไม่ใช่เน็ตเกตรินนะครับ <laughs> น้องเน็ตลูกปานนท์ เครื่อง JO8C ครับ แต่คัสซีนี่เป็นคัสซีไทยนะครับราคา70กว่าครับตอนนั้นเอามานะครับ70กว่าประมาณ76ช่วงนี้นี่แพงมากครับยอมรับว่าแพง โอ้กำลังนี่เหลือๆครับ ควันนี้แทบไม่มีเลยครับ ตามด้วยบักต่อซูโม่ครับ เดี๋ยวนี้นี่ไม่ค่อยลงคลิปนะครับบักต่อซูโม่นี่ ห่างหายไปนานเลยครับ แรงแรงแรง แต่ก่อนวนท่อนะครับเสียงสนั่นเลย ตั้งแต่เสียเจ๊กดัมซิ่งขับนะครับพอเจ้าของมาขับเองก็เลยตัดทิ้ง
ไป
ไป หายหน้าหายตาเนาะ
บ้านครับ
ฮะ
ตกงานครับ
ตกงานป่ะ
มีงานให้ทำครับ
มีครับมี สนใจไหมครับ
นี่ทำวันหยุด3 วัน
<laughs>
ไปวิ่ง ไป
ทำบุกี้อยู่ เสร็จวันนี้แหละ
นะ
เสร็จวันนี้แหละ
ถ่ายบุญรอด
ฮะ
ได้ไปถ่ายบุญรอด
ยังไม่ได้ไปเลย
สูบน้ำใหม่
ไม่เคยได้ไปเป็นหลายเดือนแล้วบุญรอด
หลังโลนกแข็ง
แรงไหมคันนี้แรงไหม
นะ เอ๊ะ เกียร์สอง
<laughs> ฮะ
เกียร์สอง
ออกสามเลยได้ไหม ไปลงไหนนี่
ไอ้เรื่องหมาน่ะ ซอยเรื่องหมา
ของใคร
ซอยเลี้ยงหมานะ
ที่ตัดต้นยางใหม่ป่ะ ของยายร่วม กี่เที่ยว
60
10
เรียกเอา30
ไป โอ้แรงแรงแรง โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอ้ตั้งท่ารอแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายจารย์หน่อยครับ